ติดตามกันได้ครับ มีอีกตั้งประมาณเกือบ10คำถาม
ใช่ค่ะ
นะกับสาวจักรจันทร์นะครับ ก็นิตยสารทีวีพูนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สคบควบม้า 5 สมาคมขายตรง หัวหอกตั้งสภาวิชาชีพ ลุยตลาด AEC สมาคมวินาศภัยหนุนกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ มั่นใจคปภ.ไฟเขียวดีเดย์หลังปี 57 ชัวร์ ธุรกิจกลางกรุงฮึด อัดโปรสู้ม็อบ มัดใจขาช็อปดูดเม็ดเงินระยะสั้น อาหารเสริมผิวขาวหุ่นสวยโตกระฉูด ดูดดาราเซเลบกระโจนร่วมขอเอี่ยว ขายตรงไตรมาสหนึ่งสถานการณ์ซึมยาว การเมืองร้อนเศรษฐกิจทรุดฉุดธุรกิจอ่วม สตาร์ซันชายปรับทัพรับศึกเครือข่าย ลุยกลยุทธ์ครบเครื่องดันเรดมอสปลุกยอดคืนชีพ PwC แฉภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศ ระบุแฮกเกอร์แชมป์โจรกรรมขั้นเทพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้นะครับเป็นเบรกที่2นะครับเบรกนี้ใครที่ชื่นชอบละครนะคอละครนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าวันนี้เราจะมีภาพเป็นบวงสรวงนะครับนะฮะละครทั้งหมด3เรื่อง
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ บวงสรวง โอ้โห
กับทาง2ช่อง
ค่ะ
มาฝากกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ของค่ายดาราวิดีโอดีกว่าค่ะวันนี้ค่ะเราก็มีภาพบรรยากาศบวงสรวงละครถึง2เรื่องด้วยกันค่ะพี่เต้ยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณผีที่รักแล้วก็คมพยาบาทสำหรับเรื่องคุณผีที่รักเนี่ยเราก็ได้คู่จิ้นของช่องอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนก
ครับ ครับ
กับหนุ่มพอสรันเนี่ยโคจรมาจิ้นกันอีกหนึ่งครั้งในละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็สำหรับอีกหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยได้พี่อ้ำพัชราภากับพี่วิจิรนันท์เนี่ยเล่นมาแล้วกับละครเรื่องคมพยาบาทนั่นเองค่ะซึ่งในตอนนั้นถ้าที่เรารู้กันเนี่ยละครเรื่องนี้เนี่ยทำให้พี่อ้ำเนี่ยได้รับรางวัลดาราหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วย
ครับ โอ้โห
แต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้ค่ะจะบอกว่าสำหรับบทนายเย็นที่ร้ายแสนร้ายเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณหยกธัญกันค่ะรับบทนี้ไปเลยแล้วเขาบอกแอบกระซิบออกมาบอกว่าสำหรับเวอร์ชันนี้ที่สาวหยกของเราเนี่ยรับบทนายเย็นคือเล่นได้ไม่แพ้เวอร์ชันแรกเลย
ไม่แพ้แน่นอนใช่ไหมฮะ
ไม่แพ้เลยคือร้ายมากๆสำหรับเรื่องนี้แล้วเราก็ยังมีสาวนาวทิสานาถของเราเนี่ยมารับบทร้ายในละครเรื่องนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ อ๋อ โอเคครับ
แต่ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมค่ะ
จริงๆถ่ายใหม่หมดค่ะ แต่ว่าบทจริงๆ อย่างที่พอดบอกก็คล้ายๆเดิมอะค่ะ
มันเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะตัวละครก็ยังเหมือนเดิม character เหมือนเดิม ใช่ฮะให้มันสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแรกถ่ายไปไม่เยอะเนอะ
ไม่เยอะแต่ว่าอาจจะถ่ายได้ไม่เยอะแต่ว่าตอนแรกๆเราปั้นอะมันใช้เวลานานมาก
เออมันใช้เวลานานถ่ายนานนะฮะ
เรามีการเติมเสริมแต่งอะไรเข้าไปในนั้นอีกไหมครับ
โอ้เยอะอะ
<laughs> ก็นิดนึงนะเรื่องบทด้วยแล้วก็ตัว character ตัวละครที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆฮะให้มันตลกขึ้นสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ขอฝากละครคุณผีที่รักด้วยนะคะลองว่าสนุกแน่ๆค่ะเนาะแล้วถ่ายเองเล่นเองยังสนุกเลยค่ะ
ครับผมก็ทำกันเต็มที่นะครับผมก็เป็น ละคร comedy น่ารักน่ารักนะครับยังไงฝากติดตามพอสกับเฟิร์นด้วยแล้วกันครับ
โอ้โห ไปยังไงคะพี่เอ้ยค่ะ
ครับ
เรียกว่าค่ายดาราวิดีโอเนี่ยส่งละครถึง2เรื่อง2รสมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ น่าจะได้ชมกันปีนี้
ใช่แล้ว
นะฮะ ก็หลายๆคนรอติดตามคมพยาบาทอยู่นะฮะรวมไปถึงคุณผีที่รักนะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆ
อืม ใช
สุด่ท้ายก็ไม่หน่อยหรอกครับ ก็คือต้องอาจจะถ่ายทำใหม่บางส่วนนะฮะ
แต่รองว่าเร็วนี้เนี่ยได้ติดตามชมกันแน่นอนทางช่อง 7สีค่ะ
ถูกต้อง มาย้ายมากันที่ช่อง 3 กันบ้างครับสำหรับนี่เลยชลพีโปรดักชันนะครับสำหรับผู้จัดหนุ่มนะฮะคุณต้นนะฮะณัฐธนนท์นะครับก็ได้เลิกนะฮะบวงสรวงละครครับสายลับสามมิติเรื่องนี้ได้เรียกว่าเป็นพระเอกนะฮะรุ่นใหญ่เลยดีกว่าคุณป๋อณัฐวุฒิสกิจใจนะครับรวมไปถึงน้องน้ำตาลนะพี่จักรคณานะครับรวมไปถึงยังมีคุณอูธนกรนะฮะแล้วก็มีคุณตะวริศฝันดีฝันเด่นนุ่นระมิตากันด้วยนะครับแต่ว่าภาพบรรยากาศรวมไปถึงบทสัมภาษณ์นักแสดงจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
อืม ค่ะ โอ้โห ค่ะ